พวกเขาเนี่ยพบศพหญิงสาวที่หายตัวไปตามที่ห่างไกล พวกเธอเนี่ยถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แถมร่างกายของพวกเธอเนี่ยเหมือนกับถูกดองหรือถูกทำอะไรสักอย่างจนเน่าเปื่อยแล้วก่อนจะมีคนมาพบ นั่นจึงทำให้เรื่องราวนี้เนี่ยจะต้องมีการสืบสวนต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอกันแน่ สวัสดีครับมาพบกับผม Diamond Phachara
และฝนประโยชน์ดีค่ะ กับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
127 ครับ
ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องลึกลับที่เกี่ยวข้องกับคดีโหดๆอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลย พวกเราก็จะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันช่วงก่อนสงกรานต์เนาะ
ใช่แล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวคดีนี้เองเนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษใช่ไหม แล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็ไม่ได้นานมากนะ
อืม
มันเป็นช่วงของปี 2000 นี่เอง 2000 กว่าๆใช่
อ๋อ ก็ถือว่าแบบเดี๋ยวเราก็ไปรอฟังกันดีกว่าเนาะว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงเนาะ
ใช่แล้วนะคะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เพื่อนๆจะไปฟังคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะครบ 100,000 แล้วอีกแค่ 1,000 ผู้ติดตามเท่านั้นเองนะครับใครที่เข้ามาฟังกันใหม่ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ติดตามครบ 100,000 เนี่ยก็ช่วยกันกดด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าครบ 100,000 วิวเมื่อไหร่เนาะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าเราอาจจะมี EP พิเศษออกมานะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะฟังเรื่องราวอะไรเป็นพิเศษ หรือรายละเอียดดีเทลของรายการของเรานะ ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกับพวกเราได้ค่ะ
ใช่แล้วครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนไปฟังกันได้เลยครับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2006 เพราะว่าได้เกิดเหตุหญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ 5 คนนะครับในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมในเมือง Ipswhich ของประเทศอังกฤษซึ่งมันสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากเลยเพราะว่าเหยื่อที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นโสเภณีทั้งหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนกลัวเนี่ยก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนร้ายคิดว่าผู้หญิงทั่วไปเป็นโสเภณีหรือเข้าใจผิดว่าผู้หญิงที่เดินตอนกลางคืนเป็นโสเภณีล่ะเขาอาจจะเบนเป้ามาที่ผู้หญิงเหล่านั้นก็ได้นั่นจึงสร้างความโกลาหลให้กับเมือง Ipswhich ในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมากซึ่งในตอนนั้นเองนะครับฆาตกรที่ออกก่อเหตุหลังจากโดนตำรวจจับได้เนี่ยก็คือนาย steven wright นาย steven wright นะครับเกิดเมื่อเดือนเมษายนปีพ.ศ.
2501 ในเมืองเออร์ปิงแฮม นอร์ฟอร์กโดยที่นายไรท์คนนี้นะครับเป็นลูกคนที่ 2 ในบรรดาลูกทั้งหมด 4 คนของคุณพ่ออย่างนายคอนราดนะครับแล้วก็แม่ของเขาอย่างแพทริเซียซึ่งเป็นพยาบาลสัตวแพทย์ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยก็จะต้องระเห็จระเหินไปตามคุณพ่อนะเนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นทหารอากาศนั่นเองแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ต้องย้ายตามคุณพ่อไปที่กองทัพนู่นประเทศนี่ไปอยู่เรื่อยๆเลยนะจนกระทั่งในตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เขาแยกทางกันหลังจากการแยกทางของพ่อกับแม่เนี่ยลูกๆก็กระจัดกระจายไปอยู่2คนนี้ไปอยู่กับแม่อีก2คนมาอยู่กับพ่อซึ่งไรท์คนนี้นะครับก็มาอยู่กับคุณพ่อแล้วคุณพ่อเนี่ยก็ได้มาแต่งงานใหม่เหตุผลที่พ่อกับแม่เขาแยกทางกันเนี่ยคุณแม่เขานะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเพ่อหลังจากการแต่งงานเนี่ยคุณพ่อของเขาอย่างนายคอนราดเริ่มใช้ความรุนแรงในครอบครัวมากยิ่งขึ้นแล้วในตอนที่แยกทางกันการที่นายสตีฟเนี่ยต้องย้ายไปอยู่กับพ่อเป็นเพราะว่าโดนพ่อบังคับนะครับจริงๆแล้วเขาเนี่ยอยากไปอยู่กับแม่ซึ่งการเติบโตขึ้นมาของเขาเนี่ยเขาเป็นหนุ่มขี้อายแล้วก็ทำตัวมีปัญหาในตอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับจนกระทั่งพอมาตอนอยู่อายุ 16 เนี่ยเขาก็ได้ลาออกจากโรงเรียนไปเพราะว่าไม่มีความสามารถในการที่จะเรียนต่อไปได้แล้วก็ไม่ได้สนใจในการที่จะเรียนหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมนะครับแล้วก็ได้ไปทำงานเป็นพ่อครัวในเรือข้ามฟากแล้วพอมาในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าแองเจล่าโอโดโนแวนนะครับในปีพ.ศ. 2521 ที่มิลฟอร์ดเฮเวนแล้วก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าไมเคิลในช่วงเวลานั้นเนี่ยชีวิตของเขาก็ไม่ได้มีความสุขสบายนะถึงแม้ว่าจะมีครอบครัวแล้วเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ได้หย่าร้างกับภรรยาไปแล้วก็ได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นคนงานรับจ้างทั่วไปเป็นคนงานท่าเรือบ้างเป็นคนขับรถบรรทุกสินค้าเป็นบาร์เทนเดอร์ทำงานในผับเป็นคนขับรถโฟล์คลิฟต์แถมยังเป็นบริกรอีกด้วยนะครับและในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยที่เขาทำงานรับจ้างแบบนี้เขาก็มีนิสัยที่ชอบจะไปใช้บริการคุณโสอยู่เป็นประจำนะเรียกได้ว่าหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไปใช้กับคุณโสจนหมดเลยทีเดียวซึ่งในช่วงเวลานั้นเองนะครับเขาก็ได้ไปทำงานเป็นงานบริกรที่อยู่บนเรือนะทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาเลยทีเดียว แล้วเขานะครับก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าไดแอนแคสเซิลซึ่งเป็นช่างแต่งตัวในร้านค้าแห่งหนึ่งทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแล้วก็ได้ชักชวนกันไปเปิดผับที่อยู่ในนอร์วิชนะครับอยู่ในบริเวณย่านที่เป็นย่านการค้าเกี่ยวกับคุณโสนั่นเองแต่ว่าในช่วงเวลาที่พวกเขาแต่งงานกันเนี่ยพวกเขาแต่งงานกันได้เพียงแค่1ปีเท่านั้นแล้วก็ได้หย่าร้างนะครับโดยที่ตัวของเธอเองนะครับได้บอกว่าช่วงเวลาที่แต่งงานกันไปใน1ปีนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เธอรอให้มันจบลงให้เร็วที่สุดแล้วเธอก็ยินดีอย่างมากที่ตอนนี้ทั้งคู่ได้แยกทางกันไปซึ่งก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่า ร้านค้าแห่งนั้นเนี่ยมันเจ๊งหรือเปล่า และพอมาในเวลาต่อมาเนี่ยในช่วงประมาณปี 1980 ถึงปี 1990 นะครับ ตัวของสตีฟเองเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดใช้บริการกับคุณโสนะ แล้วก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาร่าไวลี่ซึ่งเป็นบริกรที่ทำงานในร้านเหล้าของผับแห่งหนึ่งนะครับ ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน แล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่ยังไม่ทันไรเลยทั้งคู่ก็ได้แยกทางกันไปอีก เพราะว่าตัวของสตีฟเนี่ยเป็นคนที่ติดการพนันแล้วก็ชอบดื่มเหล้าเป็นอย่างมากเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็เลยไปด้วยกันไม่รอดนะครับ หลังจากการหย่าร้างเนี่ยทำให้ชีวิตของเขาล้มเหลวนะครับ แล้วก็ยิ่งทำให้ติดเหล้าติดการพนันมากกว่าเดิม แล้วก็ไปใช้บริการคุณโสเป็นประจำทำให้มีหนี้ไปเรื่อยๆ จากการที่ไปเล่นการพนัน เขาก็เลยโดนข้อหาลักทรัพย์ขณะที่อยู่ร้านเหล้านะครับทำให้เขาเนี่ยต้องได้รับการเข้าให้บริการสังคมถึง 1,000 ชั่วโมงเลยเดียวทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีชื่ออยู่ในบันทึกของประวัติเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเอง หลังจากนั้นเวลาผ่านไปนะครับสตีฟเนี่ยได้มีโอกาสได้พบกับแม่ของเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยสตีฟเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วจากชีวิตที่ขมขื่นจากการที่หย่าร้างเป็นว่าเล่นติดการพนันติดเหล้าติดคุณโสทำให้แม่ของเขาเนี่ยมาเจอเขาครั้งนี้รู้สึกว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากใช้แต่ถ้อยคำหยาบคายอยู่เสมอแถมยังดูเสื่องซึมลงไปดูไม่มีชีวิตชีวาแล้วก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ได้เป็นลูกชายคนเดิมของคุณแม่เหมือนกับตอนครั้งยังเด็กที่คุณแม่ได้แยกทางไปนะครับหลังจากการที่พบเจอคุณแม่จบลงเนี่ยชีวิตของสตีฟเนี่ยยิ่งย่ำแย่ลงกว่าเดิมเขาได้มีการพยายามที่จะฆ่าตัวตายถึง2ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยด้วยการรมแก๊สตัวเองแต่ก็มีคนเนี่ยมาพบก่อนที่จะเจอตัวและพาไปรักษายังโรงพยาบาลและพอเขาหายดีแล้วเนี่ยสตีฟก็ได้เดินทางมายังประเทศไทยนะครับโดยที่เขาเนี่ยก็ยังซื้อคุณโสอยู่อย่างเป็นประจำที่พัทยาแล้วก็ได้คบหากับหญิงคนไทยคนหนึ่งจนถึงขั้นได้แต่งงานกันแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้จบลงด้วยการที่ถูกหลอกอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ความรักของเขาเนี่ยก็ได้พังลงไปสตีฟเนี่ยก็เลยยิ่งมีหนี้สินมากขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถูกประกาศให้เป็นบุคคลล้มละลายในที่สุดจากการมาประเทศไทยครั้งนี้เนี่ยยิ่งทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยแปรผันไปให้ยิ่งแย่กว่าเดิมไปอย่างมากเลยเขายิ่งกลายมาเป็นคนที่มีบาดแผลในจิตใจมากขึ้นกว่าเดิมมีรอยแค้นในจิตใจเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงว่าเขาเนี่ยไม่มีทางสมหวังในความรักความเครียดต่างๆจากเรื่องการมีหนี้สินจากการเล่นการพนันการติดคุณโสเนี่ยยิ่งทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยยิ่งแย่ลงไปมากขึ้นกว่าเดิมนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยกลับมาสู่ประเทศอังกฤษที่ที่เขาเนี่ยจากมาหลังจากนั้นเขาก็จึงพยายามกินยาเกินขนาดเพื่อหวังจะฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายก็มีคนมาพบได้ซะก่อนในที่สุดนะครับเขาจึงถูกส่งไปรักษาตัวจนกระทั่งหายดีก่อนกลับมาอยู่กับครอบครัวของคุณพ่อนะครับที่เมือง Ipswhich ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยสตีฟก็ได้พบเจอกับคนรักคนใหม่และก็ได้คบหาดูใจกันดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดูไปด้วยกันได้ดีนะครับเขาหางานทำเป็นคนขับรถบรรทุกสินค้าทุกอย่างดูดีขึ้นชีวิตของเขาเนี่ยเริ่มไม่ค่อยก่อตัวขึ้นมาใหม่ทีละนิดทีละนิดแต่สิ่งที่เขาเนี่ยไม่เคยเลิกทำเลยก็คือการซื้อบริการคุณโสนั่นเองจนกระทั่งพอมาถึงในปี 2006 นะครับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวหายตัวไป ในเดือนตุลาคมนะครับ ในขณะที่กำลังตามหาตัวหญิงสาวรายนี้เนี่ย พวกเขาก็ได้รับแจ้งการหายตัวไปของหญิงสาวคนที่ 2 คนที่ 3 และคนที่ 4 รวมถึงคนที่ 5 ในช่วงการรับแจ้งนี้ พวกเขาเนี่ยพบศพหญิงสาวที่หายตัวไปตามที่ห่างไกล พวกเธอเนี่ยถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แถมร่างกายของพวกเธอเนี่ยเหมือนกับถูกดองหรือถูกทำอะไรสักอย่างจนเน่าเปื่อยแล้วก่อนจะมีคนมาพบ นั่นจึงทำให้เรื่องราวนี้เนี่ยจะต้องมีการสืบสวนต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอกันแน่ และสตีฟไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเธอทั้ง 5 คน หลังจากที่มีการเกิดเหตุขึ้นในเมือง Ipswhich แล้วเนี่ยซึ่งเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องกับหญิงสาวที่เป็นคุณโสนะครับถึง 5 รายด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นและมันเกี่ยวข้องกับนาย steven wright ยังไงตำรวจเขาไปจับได้ยังไงนะครับน้องฝนจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันในวันนี้
ซึ่งสำหรับในส่วนของฝนวันนี้นะก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกระบวนการทำงานของตำรวจว่าหลังจากที่รู้ว่ามีคนก่อเหตุแล้ว แล้วก็มีคนที่โดนฆาตกรรมเนี่ยถึงหลายรายเลยทีเดียวเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อบ้างนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเกร็ดชีวิตของนายสตีฟด้วยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกเลี้ยงดูมายังไง หรือมันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ยังเด็ก จนทำให้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็มาเกี่ยวโยงกับคดีนี้ เมื่อตำรวจสืบสวนก็ได้พบความเชื่อมโยงของทั้ง 5 ศพ นั่นก็คือทุกรายนั้นเป็นโสเภณีเหมือนกันหมด มีประวัติติดยา มีชีวิตเหลวแหลก แต่ในฐานะมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็มีครอบครัวแล้วก็เป็นแม่ของใครสักคนอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเก็บหลักฐานรวบรวม DNA ทุกอย่างไว้เป็นระบบเพื่อที่จะต้องใช้ในอนาคตซึ่งหลังจากที่มีการเก็บหลักฐานแล้วเนี่ยก็มาถึงงานสืบสวนกันบ้าง เจ้าหน้าที่ได้ลองนำ DNA ที่พบในศพมาเทียบเคียงกับ DNA ของผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมก่อน ซึ่งในตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานมากๆ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คิดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเคยทำผิดอะไรมาบ้าง จนมีประวัติให้เทียบเคียงในระบบบ้างแหละ ก่อนที่จะมุ่งไปหาถึงประเด็นอื่นๆซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็พบว่า DNA ของสตีฟไปอยู่ตรงร่างของผู้เสียชีวิตด้วย ซึ่งมันก็ยังตรงกันด้วยนะ แต่ขนาดที่หลักฐานมันค่อนข้างที่จะตรงถึงขั้นพบ DNA อยู่บนศพแล้วเนี่ย ตัวสตีฟเองก็ไม่ได้ยอมรับนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำ ซึ่งสตีฟเนี่ยก็อ้างว่าเขาเนี่ยแค่มีอะไรกับโสเภณีพวกนั้นเฉยๆ ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการขยายผลสืบสวนออกไป โดยแบ่งทีมพุ่งเป้าไปที่ชายคนนี้ทันที ซึ่งพวกเขาก็พบว่าสตีฟเป็นคนคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้เสียชีวิตหลายราย ซึ่งเมื่อตรวจสอบรถยนต์ของสตีฟแล้ว ตำรวจเนี่ยก็ได้พบคราบเลือด ซึ่งมันก็ตรงกับคราบเลือดของคนตายอีกด้วย และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบเส้นใยพรมของบ้านสตีฟไปติดอยู่กับบริเวณผมของคนตายอีกนะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยตำรวจก็เชื่อว่าการที่สตีฟมีอะไรกันกับผู้หญิงเนี่ยแล้วทำการฆาตกรรมเนี่ยเขาไม่ได้พาศพไปทิ้งทันทีอย่างแน่นอน หลายครั้งที่เขาเลือกทำลายศพดองให้มันเน่าก่อนแล้วค่อยเอาไปทิ้งน้ำเพื่อทำการทำลายหลักฐานแต่ด้วยความที่แบบในสมัยนี้เนี่ยนวัตกรรมของการหา DNA ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้สตีฟเนี่ยทำลายหลักฐานได้อย่างหมดจด 100% มันก็เลยยังคงเหลือหลักฐานบางชิ้นส่วนอยู่บ้างที่ยังคงสามารถสืบหาไปยังต้นตอได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับศพเหล่านั้นซึ่งเมื่อมั่นใจในหลักฐานแล้วตำรวจเนี่ยจึงได้ขออำนาจหมายศาลออกหมายจับทันทีและเมื่อข่าวการจับกุมตัวออกไปเนี่ยคนในทั่วเมืองที่อังกฤษในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็โล่งอกเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ได้รู้ตัวคนร้ายแล้วว่าเป็นใครและตำรวจเองก็ได้ทำการจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตลอดการสืบสวนเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยแต่ตัวสตีฟเองเนี่ยไม่เคยให้การรับสารภาพในความผิดนี้และก็ยังมีการอ้างอีกว่า DNA ของเขาเนี่ยที่ไปอยู่บริเวณร่างของศพมันเป็นเรื่องของความบังเอิญมากกว่าเขาเนี่ยยอมรับว่าเขาเนี่ยชอบใช้บริการโสเภณีและลุ่มหลงในเรื่องของพวกนี้มากๆแต่เขาเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลักฐานที่เป็นถึงระดับ DNA เนี่ยก็ไม่เคยหลอกใครแหละเพราะว่าถ้าเก็บอย่างถูกต้องเนี่ยแล้วมันก็ตรงกันซะหลายรายขนาดนี้เนี่ยมันยากที่จะเชื่อได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกับศพเหล่านั้นซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้พบอีกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างที่พบทั้ง5ร่างเนี่ยมันก็ถูกพบบริเวณเส้นทางที่สตีฟเนี่ยมักจะขับรถบรรทุกผ่านอยู่เป็นประจำอยู่แล้วและมันก็เลยทำให้การพิจารณาคดีเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากๆจนในที่สุดทางคณะลูกขุนเนี่ยก็ได้ตัดสินให้สตีฟต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตแม้ว่าเขาเนี่ยไม่เคยรับสารภาพแล้วก็ไม่เคยเล่าเลยว่าแรงจูงใจอะไรจึงถึงทำให้เขาเนี่ยได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญขนาดนี้แต่ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ลงโทษได้มันก็เพียงพอต่อการที่ทางคณะลูกขุนเนี่ยจะทำการตัดสินลงโทษเขาแล้วโดยปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่เคยเชื่อเลยนะว่าตัวสตีฟเองเนี่ยจะทำการฆาตกรรมผู้หญิงเพียงแค่5รายที่พบเท่านั้นซึ่งหลายคนเนี่ยทำการสันนิษฐานว่าอาจจะมีเหยื่อรายอื่นๆที่ถูกฆ่ามากกว่านี้แต่การสืบสวนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะเพราะว่าตัวสตีฟเองไม่เคยยอมรับหรือว่าปริปากบอกเลยมันก็เลยทำให้ทางตำรวจเนี่ยก็ได้บันทึกสถิติไว้ว่า steven wright เนี่ยได้ทำการฆ่าคนรวมไปทั้งหมด5ศพด้วยกันซึ่งใช้ระยะเวลาก่อเหตุเพียงแค่6อาทิตย์เท่านั้นและกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่สั้นมากๆซึ่งหลังจากที่มีการจับกุมเนี่ยนะก็ได้มีโสเภณีรายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาเล่าด้วยว่าเธอเนี่ยคือขาประจำคนหนึ่งที่สตีฟเนี่ยชอบใช้บริการซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปมีอะไรกันที่บ้านของเขาเป็นระยะเวลาถึง3วันเลยทีเดียว แต่หลังจากตำรวจได้พบเหยื่อรายที่5เนี่ยเธอก็เล่าว่าสตีฟเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่ลงมือทำได้เลยและเธอก็แทบจะไม่เชื่อด้วยซ้ำตอนที่ได้ยินข่าวครั้งแรกเพราะว่าสตีฟเนี่ยดูเหมือนกับผู้ชายปกติทั่วไปที่ชอบซื้อกินเวลาที่อยู่กับสตีฟเนี่ยเธอรู้สึกว่าปลอดภัยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่คืนนึงนะที่ทุกอย่างเนี่ยมันดูแปลกๆไปเพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่เขาได้ทำการซื้อบริการเธอก็ท่าทีของเขาค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆสตีฟเองเนี่ยได้จับเธอตรึงไว้แล้วก็ลงมือแบบทำร้ายร่างกายเธอแล้วก็มีอะไรกันที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆซึ่งตัวเขาเนี่ยปกติแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้เลยมันยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกสยองมากๆเพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าไม่ใช่สตีฟจนกระทั่งเมื่อเธอเนี่ยได้อ่านข่าวว่าสตีฟได้ถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอเนี่ยก็ได้ถึงกับช็อกเลยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอในคืนวันนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกกลัวขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับตำรวจว่าไม่แน่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเนี่ยเกือบจะกลายเป็นเหยื่อรายที่6ของสตีฟไปแล้วนะแต่ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในคืนวันนั้นเนี่ยถึงปล่อยให้เธอเนี่ยออกมามีชีวิตรอดได้ไม่เหมือนกับโสเภณีขาประจำทั้ง5คนก่อนหน้านี้ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับออกมาใช้ชีวิตได้ซึ่งโสเภณีคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้ว่าสตีฟเนี่ยไปก่อเหตุอะไรมานะแต่เธอเนี่ยก็คิดว่าตอนที่ฟังข่าวในครั้งแรกเนี่ยก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าสตีฟเนี่ยจะเป็นคนทำเธอกลับมองว่าคนที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายที่เป็นคนต่างชาติหรือเปล่าหรือเป็นคนที่สถานอะไรประมาณนี้มากกว่าซึ่งก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นสตีฟเลยด้วยซ้ำและหลังจากนั้นเนี่ยสตีฟเองเนี่ยก็ติดคุกเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งสตีฟเองเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายถึงคอนราดก็คือเป็นพ่อของเขานั่นแหละถึงหลายฉบับเลยทีเดียวแต่ก็มีอยู่ฉบับหนึ่งนะที่เขาได้เขียนว่าสิ่งที่เขาต้องมาติดคุกหรือว่าเขาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการที่พ่อเนี่ยได้รังแกเขาในวัยเด็กแต่สตีฟเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงการฆาตกรรมเลยและไม่เคยรับสารภาพว่าที่ตัวเองฆ่าผู้หญิงไปเนี่ยมันทำไปเพราะอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นที่เขาได้ตัดสินใจลงมือไปทั้งหมดแต่สำหรับตัวคอนราดหรือว่าตัวของพ่อสตีฟเองแล้วเนี่ยคดีนี้ยิ่งทำให้เขาค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยพ่อของเขาเนี่ยเป็นทหารคือค่อนข้างที่จะแบบยึดมั่นถือมั่นในเกียรติประวัติของตัวเองมากแต่จู่ๆเนี่ยถึงคราวที่แบบตัวเองก็ชราลงมากแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าต้องพบข่าวร้ายว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเป็นฆาตกรนะซึ่งคอนราดเนี่ยก็ได้มีการเลือกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบางสื่อด้วยและได้เล่าชีวิตในวัยเด็กของสตีฟเขาได้เล่าถึงบาดแผลในตอนเด็กว่าไม่แน่สิ่งที่ทำให้ลูกกลายเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละที่เลี้ยงสตีฟได้ไม่ดีพอ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็กลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้แล้ว เขาเพียงแต่จะต้องก้มหน้ายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากที่คอนราดเนี่ยก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆ มันก็เป็นเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่เยียวยาสังคมได้ในตอนนั้น เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะเลี้ยงลูกผิดพลาดไป แต่ก็ไม่ใช่ลูกทุกคนที่จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ได้ยังบอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่พ่อที่ดีมากนัก แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่พ่อมีพ่อไม่ดีแล้วตัวเองจะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะ ก็ได้มีการประณามลูกชายของตัวเอง แล้วก็ได้คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยครอบครัวของญาติที่ตายไปเนี่ยจะสามารถที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดนั้นได้ ซึ่งในฐานะของพ่อคนนึงเนี่ยเขาต้องแบกรับ แล้วก็ตัวคอนราดเองเนี่ยยังรู้จักกับหนึ่งในครอบครัวของเหยื่อที่ถูกสตีฟฆ่าด้วย ซึ่งแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคอนราดได้ออกมาตามสื่อต่างๆ แล้วก็ได้มีการไปพูดคุยกับครอบครัวของเหยื่อเนี่ยบางครอบครัวก็ได้มีการให้อภัยสตีฟนะ แต่สำหรับตัวคอนราดเองที่เป็นพ่อแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะให้อภัยลูกตัวเองได้ แล้วก็ได้ย้ำกับสื่ออีกว่าเขาเนี่ยจะไม่มีวันให้อภัยต่อสิ่งที่ลูกชายตัวเองเนี่ยได้ทำลงไปเด็ดขาด แล้วเขาเนี่ยก็ยังได้มีการเหมือนกับว่าได้ให้สัมภาษณ์ในเชิงลักษณะประมาณว่าไม่มีมนุษย์คนใดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพรากชีวิตของใครไปเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ 5 ชีวิตที่ตัวสตีฟเนี่ยฆ่าไป แต่มันหมายถึงกับครอบครัวหรือว่าคนข้างหลัง 5 คนนี้อีกด้วย ฝนก็มองว่าพ่อของสตีฟเนี่ยหรือว่าตัวคอนราดเองนะค่อนข้างที่จะดูแบบเป็นคนที่รับผิดชอบต่อสังคมมากๆเลย ซึ่งมันก็ผิดกับตัวสตีฟเองที่ลงมือทำไปแล้ว ถึงแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยรับโทษอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่รับสารภาพอยู่ดีว่าตนเนี่ยได้ทำสิ่งที่ผิดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีลงไป
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของเมือง Ipswhich นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่โหดแล้วก็ถือว่าเขาเนี่ยน่าจะมีปมในวัยเด็กก็คือพ่อกับแม่แยกทางกันอาจจะทำให้เกิดความขาดความอบอุ่นเนาะ ก็เลยกลายมาเป็นปัญหาแบบนี้
ใช่ ซึ่งถึงขั้นที่พ่อของเขาเองที่มีชื่อว่าคอนราดเนี่ยก็ได้มีการออกมายอมรับหลังจากที่คดีนี้ได้เกิดขึ้นด้วยนะว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นความผิดของตัวเขาเองที่เลี้ยงลูกโดยที่แบบว่าผิดวิธีไปนิดนึงหรือว่ามีการแบบรังแกลูกในตอนเด็กจนทำให้เขาเนี่ยเกิดปมแล้วก็มาทำคดีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
อืม ใช่แล้วครับก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกับพวกเราได้นะครับ
ซึ่งคดีนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับสะท้อนในเรื่องของการเลี้ยงดูด้วยเนาะว่าการที่เราเนี่ยอยากให้ลูกโตมาเป็นคนยังไงเนี่ยมันก็ต้องดูว่าตอนเล็กๆเนี่ยเราเลี้ยงเขาแบบไหนนะ
เพื่อนเนี่ยที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับช่วยกดปุ่มติดตามนะครับจะได้ครบ 100,000 ซับเร็วๆนะครับแล้วก็พวกเราก็ต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้ากับเพื่อนๆทุกคนนะครับเพราะว่าช่วงอาทิตย์หน้าสงกรานต์เนี่ยก็พวกเราก็จะเว้นเนาะเพราะว่าจะเป็นวันหยุดของพวกเราพอดีแต่ว่าถ้ามีคลิปอะไรที่พอจะลงได้เดี๋ยวก็จะทำคลิปแบบสั้นๆคลิปสนุกๆมาให้กับเพื่อนๆดูช่วงวันหยุดสงกรานต์ละกัน
ใช่แล้วนะคะนั่นก็สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ย take care แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันถึงแม้ว่าเราจะมีสงกรานต์ในช่วงของโควิดเนี่ยมีถึงปี2ปีแล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ใช้มาตรการในของสาธารณสุขอยู่นะคะ
ใครที่ไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่ติดโควิดก็ขอให้ไม่ติดนะครับ
มันขอกันอย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดจากโควิดนะครับในช่วงสงกรานต์ทุกๆคนเลยกลับมาแข็งแรงปลอดภัยทุกคนครับ
ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในลึกลับจับมาเล่า EP หน้านะ
ใช่แล้วครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ